มาดูสิโอนไปหมดเท่าไหร่อ่ะอยู่กับเจมส์ทำไมไม่ถามเจมส์อ่ะ เอาทำไมไม่ถามเจมส์อ่ะพี่โอนพี่เล่นอะไรอ่ะ
แล้วก็
อย่างน้อยๆถ้าพี่ถามเจมส์อ่ะเจมส์รู้ใช่ไหม
คลิปคลิปนี้นะครับผมอยากให้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆผมไปเจอคลิปนี้ใน TikTok ครับผู้ใช้ TikTok ที่เขาชื่อว่าน้องทิพย์มาช่วยแล้วจ้าเนี่ยนะครับเขามีการลงคลิปตอนแรกเนี่ยก็เป็นการต่อว่าหญิงสาวคนหนึ่งครับบอกโอนไปเท่านี้เท่านี้เท่านี้โอนไปทำไมทำไมโอนไปเยอะแบบนี้ ซึ่งจนไปดูคลิป จนจบมันมีทั้งสองคลิปนะครับพอจะประติดประต่อเรื่องราวได้ว่า หญิงสาวคนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะนะครับเธอตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ มิจฉาชีพเนี่ยมีการทักเธอมาครับเหมือนประมาณว่าให้โอนมาเท่านี้เท่านี้สะสมเงินเท่านี้เท่านี้แล้วจะได้ไปกลับไปเท่านี้ปรากฏว่าก็ได้กลับมาจริงนะครับนะครับเขาบอกว่าโดนไปทั้งหมด แปดหมื่น หมดตัวเลยอย่างที่คุณผู้ชมได้ชมคลิปไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับแต่ที่น่าตกใจกว่าคือมันมีการระบาดอยู่เพราะว่าใน TikTok นะครับมีคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าโดนเหมือนกัน เพิ่งโดนไปเหมือนกันบางคนบอกคนแถวบ้านเนี่ยโดนไปเป็นล้านนะครั้งแรกเนี่ยโอนไปก่อน สองหมื่น ปรากฏว่าได้กลับมา สองหมื่นแปดพัน รวมทุนด้วยนี่นะพอโอนไปเรื่อยๆเข้าถึง สามหมื่น เอ้ยถึง สามแสน นะครับถึง สามแสน ปุ๊บ เขาบอกเลย ถอนไม่ได้แล้วต้องเติมมาอีกพอเติมเข้าไปอีกโดนเลยเขาปิดปุ๊บบล็อก นี่ เป็นไงครับคือมันมาในรูปแบบนี้คุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมลองไปชมคลิปที่สองอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เธอเนี่ยมีการโชว์หน้าแอปให้ดูด้วยว่าเว็บนี้นะแอปนี้นะที่โดนหลอก
มันให้มันให้ทำอะไรอ่ะ
เหมือนกับว่าเราต้องไปซื้อช่วงที่ เงินตาขึ้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
เงินขึ้นเงินลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ไปเล่นทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ ก็พอพี่รู้ก็คือ โดนไปแล้วอ่ะพี่ไม่รู้เลยอ่ะ
ถอนออกมาห้าหมื่นก็พอค่ะคุณลูกค้าไม่เติมเงินเพื่อชำระแก้ไขบัญชีลูกค้าก็ไม่เป็นไรค่ะทางเรามีหน้าที่คำแนะนำลูกค้าจะเติมเงินไปทำไมทุกคนดูไว้นะ เนี่ย เว็บอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่เข้าหน้าเว็บมันดิ เว็บอะไรก็ไม่รู้อ่ะเข้าดูซิ
เข้าไม่ได้แล้วพี่อันนี้เขาบล็อกพี่หมดเลย
ก็นั่นแหละแล้วพี่ไปหลงเล่นทำไมเขาก็บอกอยู่ว่ามีมิจฉาชีพเกี่ยวเกี่ยวกับโอนเงินโอนเงินเนี่ยพี่โอนไปกี่รอบแล้วเนี่ย
นี่ครับ เธอมีการลงคลิปไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นคนที่บริษัทออฟฟิศเธอหรือว่าลูกน้องเธอก็ไม่รู้เธอบอกว่าเธอไม่อยู่บ้านแค่สามวันปรากฏว่าเกิดเรื่องแบบนี้ หลายคนบอกว่าเธอจะไปซ้ำเติมทำไมในคลิปแต่เธอก็บอกว่าไม่ได้ซ้ำเติมหรอก เป็นห่วงแล้วก็หวังดี เนี่ย โดนมิจฉาชีพหลอกเธอบอกเลยครับว่าอย่าเล่นกับความโลภก็ให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนี่อาจจะมีการทุกวันนี้เนี่ยนะครับบางคนบอกข่าวก็ออกโครมโครมโครมทำไมมีคนหลงเชื่อคือบางทีเนี่ยมิจฉาชีพมันมีกลเม็ดกลยุทธ์กลวิธีในการพูดการคุยการหว่านล้อมนะครับเราต้องหนักแน่นอย่าไปเอ็นอ่อน อย่าไปโลภ อย่าไปเล่นกับความโลภนะครับเนี่ยได้มาจริงไหมได้มาจริงแต่เขาจะให้แค่นี้นะครับให้เราโอนไปเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ก่อนถึงจะถอนได้ ปรากฏว่าเขาก็เอาเงินเราไปครับ เอาเงินเราไปแล้วพอเราโอนอีกเขาก็เอาไปอีกก็โอนมาเท่านี้เท่านี้ก็ได้มาคืนคืนมาเท่านี้เขาไปพอถึงเวลาที่มันเยอะเข้าสะสมเขาเยอะเขาก็ตัดปุ๊บแล้วก็บล็อกเราปุ๊บแบบนี้ เนี่ยคุณผู้ชมมาในรูปแบบนี้แล้วนะครับเราต้องหนักแน่นเดี๋ยวนี้หากินกันง่ายมิจฉาชีพนะครับเนี่ยคลิปคลิปนี้ถือว่าเอามาเป็นอุทาหรณ์ให้คุณผู้ชมนะครับก็เป็นคลิปที่เตือนฝากคุณผู้ชมแชร์ไปด้วยกันนะครับอย่าไปหลงเชื่อโดยเด็ดขาดเงินนะครับเสียไปเนี่ยเจ็ดแปดหมื่นเนี่ยนะครับเป็นเงินเก็บทั้งหมด หญิงในคลิปที่เธอต่อว่าเธอบอกเธอเสียดายเงินแทนนะครับยิ่งยุคสมัยนี้เนี่ยเงินไม่ได้หากันง่ายๆก็เป็นแรงใจให้คนที่โดนนะครับแล้วก็ คนที่ยังไม่โดนเนี่ยก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ